เรียนท่านประธานคณะกรรมการประกวดรางวัลผู้มีผลงานดีเด่น ประสบผลสำเร็จเป็นที่ประจักษ์เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติครั้งที่ 12 ประจำปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ที่เคารพ กระผมนายทรงพลทรัพย์เจริญ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1กระผมขออนุญาตนำเสนอ ข้อมูลในการครองตนครองคนครองงาน ในการครองตนกระผมมีความวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทในการปฏิบัติราชการ และมีการอุทิศตนจนเป็นที่ประจักษ์และยอมรับในแวดวงวิชาการ ในการครองคนผมได้ส่งเสริมสร้างขวัญกำลังใจให้กับคณะครูในการปฏิบัติงาน และช่วยอำนวยความสะดวกให้คณะครูปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผล และในส่วนของการครองงานก็ผมทำงานอย่างเต็มความรู้และความสามารถ ทุ่มเทในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ โดยยึดหลักของการมีส่วนร่วม และร่วมการปฏิบัติงานกับผู้อื่น ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จนเป็นที่ประจักษ์และยังได้รับรางวัลคุรุสดุดี ผู้มีจรรยาบรรณวิชาชีพ ของสำนักงานคุรุสภาประจำปีพุทธศักราช 2563 ประเด็นต่อมาขออนุญาตนำเสนอองค์ประกอบที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน 1. ความสามารถในการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียน จากการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์และเขียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีผลการประเมินในระดับดีและดีเยี่ยมร้อยละ 94.48 2. นักเรียนมีความสามารถคิดเป็นทำเป็นจากการประเมินสมรรถนะสำคัญของนักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 มีผลการประเมินในระดับดีและดีเยี่ยมร้อยละ100 3. ผลสัมฤทธิ์การทดสอบโอเน็ตระดับชาติ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีผลการทดสอบโอเน็ตสูงกว่าระดับประเทศจำนวน 4 กลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ อยู่ในระดับดีและดีเยี่ยมร้อยละ 98.16 กระผมได้ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงความสามารถจนมีผลงานและได้รับรางวัลระดับชาติจำนวน 6 รายการ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ณ จังหวัดราชบุรี ประเด็นต่อมา องค์ประกอบที่ 2 ด้านการบริหารจัดการ กระผมได้ใช้นวัตกรรมการบริหารงานแบบสติโมเดล ร่วมกับวงจรคุณภาพ PDCA ด้วยหลักของการเข้าถึงเข้าใจและพัฒนา มีผลทำให้การบริหารและการจัดการคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีประสิทธิภาพและเกิดความต่อเนื่องยั่งยืนมากยิ่งขึ้น ตัวชี้วัดที่ 1 ในการพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษา กระผมได้พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ โดยการจัดทำเว็บไซต์ของโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง คือเว็บไซต์ www.wnc.ac.th โดยมีระบบข้อมูลสารสนเทศ Big Data ในการดำเนินงานบริหารสถานศึกษา ครอบคลุมงานทั้ง 4 งาน ไม่ว่าจะเป็นงานด้านบุคลากร งานด้านการบริหารวิชาการ งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารบุคคลทำให้มีข้อมูลครบถ้วนในทุกๆงาน สามารถบริหารจัดการได้อย่างเกิดประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่ 2 การพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาห้องสมุดที่มีมาตรฐานและทันสมัย มีการพัฒนาห้องปฏิบัติการต่างๆ และมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษา ที่ส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพจิต อารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ตัวชี้วัดที่ 3 เรื่องของการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษากระผมยึดหลักของการมีส่วนร่วมในการบริหารสถานศึกษาในทุกภาคส่วนและทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน การจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี การจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา การกำหนดแนวทางและเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดประโยชน์สูงสุด มุ่งสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ 4 การให้บริการสถานที่ โรงเรียนของเราเน้นเรื่องของโรงเรียนจะต้องเป็นสถานศึกษา ซึ่งมีความปลอดภัย สะอาด ถูกสุขลักษณะอนามัย โดยมีมาตรการรักษาความปลอดภัย และการซ่อมบำรุงสถานศึกษา อาคารสถานที่ให้พร้อมใช้งาน แข็งแรงและปลอดภัย ตัวชี้วัดที่ 5 ด้านการบริหารจัดการงบประมาณ ทางโรงเรียนมีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ และการใช้จ่ายงบประมาณตามระเบียบของทางราชการอย่างเคร่งครัด โดยยึดหลักของความโปร่งใส ตรวจสอบได้ และคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการ ตัวชี้วัดที่ 6 ด้านการบริหารงานด้านบุคคล ทางโรงเรียนแบ่งโครงสร้างการบริหารงานเป็น 4 งาน ข้าพเจ้าส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องครบ 100%และมีการสร้างขวัญกำลังใจให้กับบุคลากรทุกคนทำให้บุคลากรทุกคนมีความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน จากการดำเนินการดังกล่าวอย่างมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทในการทำงานทำให้โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวงเกิดการทำงานอย่างเป็นระบบ ต่อเนื่องและยั่งยืน ส่งผลให้เกิดรางวัลและความภาคภูมิใจให้กับทางโรงเรียนมากมาย สิ่งที่ภาคภูมิใจสูงสุดคือโล่รางวัลพระราชทาน ในการคัดเลือกนักเรียนนักศึกษาและสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับประถมศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ โล่รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร ประจำปี 2565 จากกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข กระผมขออนุญาตจบการนำเสนอ เพื่อประกอบการพิจารณารับรางวัลทรงคุณค่า สพฐ OBEC Award เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ